อนุโลมปัจจยาการศูนย์หกสฬายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ใช่ครับสฬายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะนี่คือลำดับถัดไปในสายโซ่ของปฏิจจสมุปบาทที่ถูกต้องสมบูรณ์ครับ ต่อเนื่องจากนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสฬายตนะ ลำดับถัดมาคือสฬายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะสลายตนปจจยาผสโส อธิบายได้ดังนี้ครับ ดอกจันสฬายตนะ The Six Sense Base หมายถึงอายตนะภายในทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจซึ่งเป็นประตูสำหรับรับรู้สิ่งต่างๆ ดอกจันเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ Contact ผัสสะคือการกระทบกันพร้อมกันของสามสิ่งได้แก่ ดอกจันอายตนะภายใน เช่นตา ดอกจันอายตนะภายนอก เช่นรูปหรือสิ่งที่มองเห็น ดอกจันวิญญาณ การรับรู้ทางตาหรือจักขุวิญญาณ เมื่อทั้งสามสิ่งนี้มาประชุมกัน คือเมื่อมีตาเห็นรูปและมีจักขุวิญญาณเกิดขึ้น นั่นแหละคือผัสสะหรือการกระทบผัสสะไม่ได้หมายถึงแค่การสัมผัสทางกายเท่านั้น แต่รวมถึงการกระทบกันของอายตนะภายในและอายตนะภายนอกในทุกทวาร ดังนั้นเมื่อมีอายตนะสฬายตนะที่พร้อมทำงานย่อมนำไปสู่การกระทบกับอารมณ์ภายนอกต่างๆทำให้เกิดผัสสะขึ้นซึ่งผัสสะนี้เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การรับรู้และการเกิดเวทนาต่อไปครับ ในทางพระพุทธศาสนาผัสสะอ่านว่าผัสสะคือสัมผัสหรือการกระทบกันของสิ่งสามสิ่งที่ทำให้เกิดการรับรู้และนำไปสู่ความรู้สึกต่างๆในชีวิตของเราผัสสะคืออะไร ผัสสะคือการประจวบกันของสามสิ่งได้แก่ ดอกจันอายตนะภายใน อินทรีย์ ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจดอกจันอายตนะภายนอก อารมณ์ ได้แก่รูป สิ่งที่เห็น เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ สิ่งที่กายสัมผัสเช่นร้อนเย็นอ่อนแข็ง และธรรมารมณ์ สิ่งที่ใจรับรู้เช่นความคิดอารมณ์ ดอกจันวิญญาณ คือการรับรู้หรือจิตที่ทำหน้าที่รู้แจ้งอารมณ์นั้นๆ เมื่อทั้งสามสิ่งนี้มาประจวบกัน ก็จะเกิดผัสสะขึ้นผัสสะเกิดขึ้นได้อย่างไร ผัสสะหกผัสสะมีหกชนิดตามอายตนะที่เกี่ยวข้อง ดอกจันจักขุสัมผัส เกิดเมื่อตา อายตนะภายใน เห็นรูป อายตนะภายนอก และเกิดจักขุวิญญาณ จิตรู้รูป ดอกจันโสตสัมผัส เกิดเมื่อหู อายตนะภายใน ได้ยินเสียง อายตนะภายนอก และเกิดโสตวิญญาณ จิตรู้เสียง ดอกจันฆานสัมผัส เกิดเมื่อจมูก อายตนะภายใน ได้กลิ่น อายตนะภายนอก และเกิดฆานวิญญาณ จิตรู้กลิ่น ดอกจันชิวหาสัมผัส เกิดเมื่อลิ้น อายตนะภายใน ได้รสอายตนะภายนอก และเกิดชิวหาวิญญาณ จิตรู้รสดอกจันกายสัมผัส เกิดเมื่อกาย อายตนะภายใน ได้สัมผัสโผฏฐัพพะ อายตนะภายนอก และเกิดกายวิญญาณ จิตรู้สัมผัส ดอกจันมโนสัมผัส เกิดเมื่อใจ อายตนะภายใน รับรู้ธรรมารมณ์ อายตนะภายนอกเช่นความคิดความทรงจำ และเกิดมโนวิญญาณ จิตรู้ธรรมารมณ์ ความสำคัญของผัสสะผัสสะเป็นขั้นที่สำคัญมากในปฏิจจสมุปบาท หลักอริยสัจสิบสองประการ ซึ่งเป็นห่วงโซ่แห่งการเกิดขึ้นของทุกข์และวัฏสงสารในทางพุทธศาสนาดอกจันเพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เมื่อมีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ย่อมมีการกระทบกับสิ่งต่างๆ ดอกจันเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เมื่อมีการกระทบกันจึงเกิดความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยเฉย ดังนั้นผัสสะจึงเป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญที่ทำให้เกิดความรู้สึกต่างๆขึ้นในตัวเราและความรู้สึกเหล่านี้เองที่เป็นต้นต่อให้เกิดตัณหา ความอยาก และนำไปสู่ความทุกข์ต่อไป การเข้าใจเรื่องผัสสะจึงช่วยให้เราสามารถสังเกตและพิจารณาการทำงานของจิตใจตนเองได้ละเอียดขึ้น เพื่อที่จะรู้เท่าทันและไม่หลงไปตามกระแสของความรู้สึกที่เกิดขึ้น คุณพอจะเห็นภาพเรื่องผัสสะมากขึ้นไหมครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมถามได้เลยนะ ใช่ครับผัสสะคือการกระทบกันหรือการประจวบกันของสามสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านอายตนะผัสสะเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราพูดถึงผัสสะมันคือจังหวะที่ ดอกจันอายตนะภายใน เช่นตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา ดอกจันอายตนะภายนอก เช่นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือธรรมารมณ์ ดอกจันวิญญาณ จิตที่ทำหน้าที่รับรู้สิ่งนั้นๆ ทั้งสามสิ่งนี้มาประจวบกันพอดีจึงจะเกิดผัสสะขึ้นยกตัวอย่างให้เห็นภาพดอกจันเวลาที่เรามองเห็นอะไรบางอย่าง ดอกจันตา อายตนะภายใน ไปกระทบกับรูป อายตนะภายนอก ดอกจันและเกิดจักขุวิญญาณ จิตที่รับรู้รูปขึ้นพร้อมกันดอกจันจังหวะที่สามสิ่งนี้ทำงานร่วมกันนี่แหละ คือผัสสะจักขุสัมผัส ดังนั้นผัสสะจึงไม่ใช่แค่อายตนะไปกระทบกับสิ่งภายนอกอย่างเดียว แต่ต้องมีการรับรู้จากจิตของเราด้วยจึงจะสมบูรณ์ครับ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ